สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องช่างภาพสายลุยอีกแล้วนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดนะครับเราไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เราก็จะมาตามล่าหรือว่าตามหา Bitcoin กันนะครับช่วงนี้มันอยู่ในกระแสมากๆเลยเนื่องจากว่า Bitcoin ตอนนี้นะครับพุ่งขึ้นไปสูงถึง1ล้านบาทกว่าๆแล้วนะครับต่อ1 Bitcoin และมันก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับตามหากันอย่างยิ่งนะครับสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือการขุด Bitcoin นะครับ หลายคนบอกว่าใช้คอมบ้านๆนะครับคอมแบบ ที่มันตั้งอยู่เฉยๆเอามาขุด Bitcoin นะครับว่าสามารถที่จะทำได้ไหมวันนี้เรามาพิสูจน์กันนะครับว่าการขุด Bitcoin แบบคอมบ้านๆหรือว่าคอม ธรรมดาที่ตั้งไว้อยู่ข้างหลังเนี่ยครับมันจะสามารถทำได้ไหมแล้วก็ทำได้วันละเท่าไหร่กี่บาทต่อวันมาดูกันครับ ครับสำหรับวันนี้คอมที่เราใช้นะก็จะเป็น MSI นะครับตัวเก่าเลยนะครับตอนนี้ซื้อมาตั้งแต่ปี 2500 น่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็น 2557 นะครับจะเป็นการ์ดจอจะเป็น GTX 960M นะครับแล้วก็ แรมจะเป็น 16 กิกนะครับตัวนี้ของ MSI นะครับตอนนี้เป็น Core i7 นะครับยังเป็นคอมรุ่นเก่าอยู่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะขุด Bitcoin ได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ผมเปิดไป 2 วันแล้วนะครับนี่กำลังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ ผ่านไปแล้ว 2 วันนะครับ จะสามารถที่จะ ขุด Bitcoin ได้เท่าไหร่ต่อวันนะครับ ตอนนี้นะครับขุดไปนะครับ บอกได้เลยครับตอนนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยว ตอนนี้จะเป็น 1.8 ต่อวันนะครับ 1.7 1.8 นะครับเพราะว่าคอมเครื่องเราเนี่ยสามารถมีแรงขุดอยู่ที่ ขุดน้อยมากนะครับ960 998.2 นะครับขุดน้อยมาก ก็จะได้เฉลี่ยนะครับต่อวันนี้ประมาณ2บาทนะครับผมขุดมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ขุดมา2วันนะครับวันนี้วันที่3อันนี้ก็จะเป็นได้มาประมาณ0.004 นะครับ ก็ราวๆประมาณ ถ้าคิดเป็นคำนวณก็4บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูใน แคชเรานะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.93 บาทนะครับอยู่ในกระเป๋า wallet เราเรียบร้อยนะครับ ก็คำตอบของมันก็คือสามารถขุดได้นะครับแต่ว่า มันจะคุ้มค่าไฟหรือเปล่าคือไม่คุ้มนะครับเพราะว่า ค่าไฟของเราเนี่ย1วันเนี่ยมันมากกว่า2บาทอยู่แล้วนะครับ และว่าก็ไม่สามารถที่จะแบบ ทำให้ เราแบบมี Bitcoin เป็นกอบเป็นกำได้นะครับอันนี้คือคำตอบนะครับถามว่าขุดได้ไหมก็ขุดได้นะครับแต่ว่าถามว่า มันจะมี success ไหมก็ ไม่น่านะครับ ไม่ควรที่จะเอาค่าไฟกับค่าอินเทอร์เน็ต มาทำนะครับ เนื่องจากว่าคอมเรามีค่าเสื่อมด้วยนะครับ เราเปิดทั้งวันทั้งคืนก็อาจจะทำให้แบบคอมเราเสื่อมไปเรื่อยๆ แล้วก็ ทำให้เสียหายได้นะครับ อาจจะไม่คุ้มนะครับ อันนี้ก็ แนะนำมานะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ อยากจะขุด Bitcoin นะครับ ก็ ควรประกอบคอมที่แรงๆนะครับ การ์ดจอแรงๆนะครับ หรือว่ามีแท่นขุดนะครับ เป็นจริงเป็นจังไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถามว่าคุ้มทุนไหมก็ คุ้มนะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ